ปริมาณน้ำในแม่น้ำปัตตานีได้เอ่อล้นเข้าท่วมชุมชนสะพานเรือนจำ ชุมชนบ้านร่ม แยกสเตงไปทางถนนสาย 15 และตามตรอกซอยที่มีคลอง ประชาชนต้องเคลื่อนย้ายสิ่งของรถยนต์รถจักรยานยนต์ขึ้นที่สูง โดยประชาชนในพื้นที่บอกว่าน้ำเริ่มมาตั้งแต่ 6 โมงเช้าแล้ว นอกจากนี้ภายในสวนขวัญเมืองยะลา ซึ่งมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ น้ำได้ล้นตลิ่งออกมาท่วมถนนรอบสวนขวัญเมืองยะลาแล้วครับ ขณะเดียวกันได้รับรายงานว่าบริเวณโลตัส ตรงช่วงถนนตลอดเส้นปอพัฒนาบริเวณหน้าโรงพยาบาลในถนนคุปตาสาท้ายซอย ตลาดเก่า น้ำเต็มถนนสิโลรสแล้ว ช่วงแยกไฟแดงมัสยิดกลางโรงเรียนธรรมวิทยาและยาวไปด่านก่อนถึงค่ายสิรินธร ไฟถูกตัดหลายจุดและน้ำประปาไม่ไหลครับ ด้านเทศบาลนครยะลาได้นำรถเคลื่อนที่ออกประชาสัมพันธ์เร่งให้พี่น้องประชาชนบริเวณบ้านร่ม สเตง หัวสะพานสเตง สอบ รอบสวนขวัญเมืองเวรุวันขนของขึ้นที่สูง ในบริเวณที่ใกล้ริมแม่น้ำปัตตานีให้เคลื่อนย้ายผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง เด็กมาที่โรงเรียนเทศบาล 2 มาลายูบางกอก หลังจากแม่น้ำปัตตานีมีระดับน้ำที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้แนวโน้มยังมีฝนต่อเนื่อง จังหวัดยะลาได้แจ้งอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ให้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และเตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง ประชาชนครับสามารถโทรแจ้งขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วนนิรภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เบอร์โทรศัพท์ 1784 ครับ